กะทักทายสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่าเนาะพี่น้อง กะกะทักทายสวัสดีสบายดีพี่น้องอ่า ลาวไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้องกะมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อน้องแชนดี้อีกคือเก่ามาให้มานาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อ่าสิพามาเฮ็ดหยังพี่น้องพามาตีข้าวปลูกเนาะ หรือว่าพันธุ์ข้าวสิบเอ็ด และก็ข้าวข้าวดอสิบห้าเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็ มันเป็นหมากเป็นหน่วยดีเป็นเม็ดเป็นหน่วยดีเนาะ ก็ถือว่า สิเก็บเอาพันธุ์มัน เก็บเอาพันธุ์ไว้ปีหน้าอยู่ดีมีแฮงพอได้สืบต่ออีกเนาะ ก็ ก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องฝากฝากนะพี่น้อง ฝากนำพี่น้องอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเนาะเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง ก็ ก็สิถ่ายรวมๆไปนี่แหละพี่น้อง ก็ทงไร่ทงนาเฮาก็เก็บเกี่ยว อ่า ส่วนหนึ่งละเนาะถือว่าเก็บเกี่ยวไปก็ อ่า ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะพี่น้อง ก็ยังอยู่ไร่ใหญ่ ยังอยู่บาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ก็สิได้สำเร็จเนาะ ก็กองข้าวกันนี่แหละพี่น้อง เบิดตอกก็สอง เกือบ สองพัน เนาะแต่ว่า ข้าวหวานพี่น้องมันบ่ค่อยเวิร์กปานใดปีหน้าจังว่าสิว่าดำเอาเนาะ มีมีดำแน่มีหว่านแน่เนาะ กับพันข้าวสิบเอ็ด กองข้าว ปกติเนาะ สองพัน ตอกนี่ห่วย ใหญ่เนาะ จำกองหนึ่งก็ซ้ำได้รถรถทัวร์เนาะ ถ้าข้าวงามว่ะ ถ้าข้าวงามเขาในซ้ำรถทัวร์เลยแหละเนาะ แต่อันนี้ถือว่า ฮะ ได้สำใดกินสำนั้นเนาะพี่น้อง มัน ก็บ่ค่อยมีเวลามาดูแลมันก็สม เหตุสมผลอยู่เนาะ มีเวลาไป อย่างอื่นว่าแล้วก็ได้ ก็ได้สำใดก็กินสำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าหลายยายห่างเดี๋ยว เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ก่อนเฮ็ดค้อนตีก่อนเนาะเฮ็ดค้อนตีข้าวเฮ็ดหรือว่า ค้อนพาดข้าวเนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าส้มกันพี่น้อง พี่น้อง ไม้ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยว เกียนเกียนแล้วเราเลยสิเฮ็ดไม้ค้อน ตีข้าว เด็กรุ่นใหม่อาจจะ บ่ฮู้เนาะ ว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันพี่น้อง <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง ก็หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะ นะ ไม่ ตีเข่าหรือไม่ฟาดเนาะ สองอันพี่น้อง อันน้อยอันใหญ่บางทีมีผู้มาตีซอยเนาะ ไปเพื่อสองอัน เดี๋ยวพาไปตีเข่าพี่น้อง กำลังพี่น้องกำลังเกียบจะตีเนาะ ไปไหนนั่นเนี่ย ตำมะฮงนะขึ้นแล้ว
เป็นพันเนี่ย
กว่าสองพันไปแล้ว เขาบ่บ่งามนะ
เวทเบิดแล้วอ่ะเจ้ากะ จะตีเขายัง
เขาดอสิบห้า
เออ
เขาดอให้เดียวให้น้อยๆนะ ตีเอาแนวมัน อันนั้นสิบเอ็ดแหละ
เออตีเอาแนวมันนะ
อ่ะ
เออ แต่กระดอไปแล้วแต่ตึง
แต่นั่นแหละ ปีปีแล้วนั้นบ่ได้ ทีแรกนี่ผมมีข่าวดอเลยมีแต่สิบเอ็ดกับ
ใช่ใช่มาเลย
เอากิน
มาเลยข้างบ้องนะ
หมดแล้ว โอ้ถือของมาใหม่เนาะ
เออนี่แหละของที่มัน
เอออาชีพนี้พอดีโอ้
เต็มมันนี่เนาะ
ฮะ
เอาเต็มนี่พอดีว่ะ
โอ้ที่กินทุกได้แหละ
บักรถ อันนี้ผ้าฮะ ผมก็กินบ่ได้บักลงรถ
เอา
รับแล้วบอกแมว
โอ้ยพักเลยนะ
ฮะ
มาดิ
มันสูงแล้วกินบ่ได้แล้วฮะ
กินไม่ได้แล้วโอ้ยปักนก
ฮะ
บักลงรถ
มันก็จะพอฮะ
เออ
เอากระสอบมาใส่เอา
บ่ได้ เอาพอจะกินกี่อย่างใช่ป่ะ
บอยกินบักมันบักก็ไม่ใช่
กงไง
เอาพอได้กินแล้วเดี๋ยวจะเบิด
เด้ไม่แม่นเด้
ไหน
ข้างหน้าน่ะได้บ่
ตับตับมันหงนี่แหละ
อ่า
เออ
จำแล้วก็ก่อน
กำลังตักนะพี่น้อง เอาไว้กระสอบหนึ่งเนาะ เป็นข้าวดอสิบห้า
สอบป้ายเพื่อสอบอ่ายเอานะ
อันนี้ได้
แล้วเอาน้ำทางหนึ่ง
อันนี้ฮะ เออ นี่เจ้าคอแนวนำพี่น้องถังหนึ่งเนาะ ตีเบิดเมื่อมัน ยังเขาสิบเอ็ดบาทนี่ เดี๋ยวตีต่อ แล้วเอาเอาเอาเก็บลานตัวนี้ก่อนเก็บเขาตัวนี้ก่อน เมียเอามาตีซอยเนาะนี่เขา เขาสิบเอ็ดเนาะกลางสิบเอ็ดดอสิบห้าแล้วแหละพี่น้อง โอ้ได้สองสอบเนาะ โอ้หลอดง่ายเลยพี่น้อง อันนี้ อันนี้ก็เอาอีกจักสอบหนึ่งเนาะ เลย โอ้เนาะ หลอดง่ายอยู่บ่ นี่นะทิ่มทิ่มในแจนี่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 ข้างนี่ หลอนคักง่ายอยู่พี่น้อง กะสำหรับคลิปพ่อ น้องแชนดี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ กะฝากฝากนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะและกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อ น้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้องเนาะ กะลาไปด้วยภาพตีเข่าบรรยากาศเก่าๆเนาะพี่น้อง <laughs> ย้อนพาย้อนยกหน่อยหนึ่งเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีสบายดีเนาะ